ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าหลังเกมนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตลาดซื้อขายนักเตะที่เพิ่งปิดตัวไป
ครับ
ของสเปอร์เอาพี่แซคที่ไม่ใช่แฟนสเปอร์ก่อนคิดว่าสเปอร์ตลาดนักเตะรอบนี้เป็นยังไงบ้างเอาภาพรวมเฉยๆนะ
ขาเข้าพี่ว่าทำได้ดีนะน่าเริ่มจากแมดิสันเนี่ยก็น่าจะโอเค โซโลมอนใช่ไหม สองตัวเนี้ย
ก็โอ๊คมองว่าถ้าสำหรับโอ๊คนะโอ๊คมองว่าเป็นตลาดที่สเปอร์ทำได้ดี
อืม
เพราะว่าได้อย่างที่พี่แซคบอกได้โซโลมอนกับแมดิสันเนี่ยมันมาเปลี่ยนเกมรุกของสเปอร์เลย แต่จากเกมที่เบอร์ลี่เห็นได้ชัดมากว่าโซโลมอนทำอะไรได้บ้างแล้วก็ส่วนแมดดี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแมดดี้นี่มาเปลี่ยนระดับการเล่นเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของสเปอร์โดยสิ้นเชิงเลยซึ่งใน EP เบอร์ลี่เนี่ยโอ๊คได้พูดไปแล้วว่าแมดดิสันเนี่ยอาจจะเป็น signing of the season ของพรีเมียร์ลีกเลยก็ได้ถ้ายัง keep ฟอร์มแบบนี้อยู่นะครับส่วนสำหรับโอ๊คภาพรวมเนี่ยสเปอร์ใช้เงินไปเยอะพอสมควรในซีซั่นนี้ ประมาณสักเกือบ250 ล้านยูโร
อืม
แต่ก็ต้องบอกเมื่อปี2ปีที่ผ่านมาสเปอร์ใช้เงินอนาคตก็คือเอาเงินอนาคตมาใช้อันนี้
อืม
ก็มีทั้งปอโลและคูลูเชสกี้
อืม
ที่บังคับซื้อขาดมา
เออ
มันก็เลยทำให้ตัวเลขดูเยอะมาเรื่องของขาเข้าไล่ตามราคาแล้วกันนะคนแรกคือแบรนดอนจอห์นสัน
เพิ่งเข้ามาใหม่ร้านสุด
เข้ามาใหม่เนาะ
แล้วก็แพงสุด
แพงสุดในซีซั่นนี้นะก็มาจากฟอเรสต์อายุ21ปี
เนี่ยครับ
แบรนดอนจอห์นสัน21 22ประมาณนี้นะครับเอาฟอร์มการเล่นพี่แซคว่ายังไง
กับสเปอร์เนี่ยเรายังไม่เห็นเลยเขายังไม่ได้ลง แต่ถ้าจากฟอเรสต์แล้วอ่ะมันก็ยังมีความเร็วความคล่องตัว แต่ว่าจะเข้ากับระบบของสเปอร์หรือเปล่าอย่างเงี้ยมันต้องมาดู เออ
เพราะส่วนโอ๊กเองเนี่ยโอ๊คคิดว่าแบรนดอนเนี่ยโอ๊คชอบนะแต่คิดว่าแพงไปหน่อย สำหรับแต่ก็อย่างว่านักเตะ
ใช่
ราวของคม
นักเตะอังกฤษด้วยแหละเป็น homegrown ก็เข้าโควต้า
ก็เข้าโควต้าแต่สเปอร์จะซื้อโควต้าไปไหมมันไม่ได้ ไปบอลยุโรปอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามันแพงไปนิดนึง55ล้านแต่ก็ ตัวเนี้ยเห็นเขาบอกว่าอังเก้อยากได้
อืม
อังเก้บอกว่าเอาตัวนี้ถึงกับล้มดีวันซูฟาติไบรตันก็เลยได้ซูฟาติไปอังเก้อยากได้ตัวนี้ฉะนั้นอังเก้คงมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวจอห์นสันว่าเขาทำอะไรได้เขาเล่นอะไรได้แบบไหนที่จะเข้ากับแผนของอังเก้แบนเนนเนี่ยคนส่วนใหญ่จะคิดว่าจะมาเล่นมา
เออ
แต่โอมองว่าไม่น่าใช่เพราะอยู่ฟอเรสต์ปีที่แล้วเล่นริมเส้นเกือบตลอดแล้วก็มีโยกมาหน้าบ้างในช่วงที่ผู้เล่นตัวอื่นบาดเจ็บ
อืม เล่นปีก อืม
อะไรเงี้ยก็ปีที่แล้วยิงเยอะนะยิงเซฟฟอเรสต์ได้หลายนัดอยู่น่าจะใกล้ๆ10ประตูหรือ10ประตูบวกเนี่ยไม่แน่ใจปีที่ผ่านมา
แต่ว่าพอมาอยู่สเปอร์เนี่ยไม่รู้จะลงตำแหน่งไหน
ตัวโอ๊คเองสำหรับโอ๊คนะโอ๊คคิดว่าน่าจะมาเป็น ตัวที่เบียดกันลงกับกูรูในฝั่งขวามากกว่า
ก็เป็นได้
เพราะว่าหน้าเป้าเนี่ยโอมองว่าซอนกับลิชาน่าจะยืนอยู่
อืม
เป็นตัวหลักสลับกันลงสองตัวนี้คือแบรนดอนจอห์นสันเนี่ยคนอาจจะคาดหวังไว้เยอะแต่ตัวเวลไม่คาดหวังแล้วกันเพราะอย่างนึงคือเวลาที่สเปอร์ซื้อตัวแพงๆอย่างเงี้ย
อืม
มักจะไม่ค่อย work เท่าไหร่
แต่ว่าก็ต้องดูกันยาวๆเพราะว่ายังเด็กอยู่
ใช่มันก็ยังเด็กอยู่
คืออนาคตอ่ะต่อไปก็เจมส์แมดิสันใช่ไหม
แมดิสัน
46
จุดสาม
3 ล้าน
16.3 ล้านของแมดิสันว่าคุ้มค่าทุกเพนนีเป็นคนที่มาเปลี่ยนระดับการเล่นของสเปอร์ได้อย่างชัดเจนที่สุดทั้งยิงทั้งจ่ายใน4นัดแรก
อืม
ทำให้เห็นแล้วว่าแมดิสันทำอะไรได้บ้างแล้วก็เป็นโชคดีของสเปอร์ที่แมดิสันในโชคดีมากนะไม่มีใครแย่งในสเปอร์เลยนะ
ใช่
ขณะที่เลสเตอร์ตกชั้นแล้วตัวเนี้ยไม่มีใครแย่งเลยต้องชม บอร์ดว่าอันเนี้ยทำงานไวปิดซีซั่นแป๊บเดียวเปิดตัวแมดิสันเลยอ่ะก็งงว่าเออทำไมทีมอื่นไม่เอากันวะทั้งนั้นที่แบบมันดีมากนะ
อืมใช่
แล้วมาก็ไม่ได้แพงนะ
ก็ ใช่เจมส์แมดิสันนี่คือมาเปลี่ยนเกมสเปอร์ได้เลยอ่ะแล้วก็ลุ้นอย่างเดียวอ่ะไม่ให้เขาเจ็บ แค่นั้นเลยน่าถ้าไม่เจ็บเนี่ยแมดิสันก็จะ
ฉายแสงสุดๆตอนนี้เดินแสงออกตีแล้วตอนนี้แฟนบอลสเปอร์รักมาก
อืมใช่ เออ
ตอนแรกก็มีข่าวที่ตอนย้ายมาเนี่ยมีข่าวว่าเกลียดสเปอร์
อืม
เคยลงทวิตเตอร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ลบไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วไม่ได้สารก็บอกว่าไม่เคยทำตัวต่อมาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟมิกกี้ฟานเดอร์เฟนซื้อมาจากโวล์ฟบวกมาจากบุนเดสลีกา
ใช่
ตัวนี้เนี่ยโอ๊คเห็นคลิปหนึ่งที่แม่งวิ่ง
อืม
จากกรอบเขตโทษฝั่งตรงข้ามพอขึ้นไปเล่นเกมลุกรู้สึกจะเตะมุมหรือฟรีคิกอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ในกรอบเขตโทษฝั่งตรงข้าม
อืม
แล้วฝั่งตรงข้ามสวนมาหลุดเดี่ยวแม่งวิ่งแซง
อืม
เข้าไปเคลียร์บอลจากเส้น
เป็นกองหลังที่ความเร็วสูง
ความเร็วสูงมากแล้วก็อายุยังน้อยซื้อมาด้วยค่าตัว40ล้านยูโร
40 ล้านยูโรคุ้มไหม
ก็ในมุมมองของโอ๊คเห็นบางอย่างของฟานเดอร์เฟนเรานึกถึงแฟร์ตองเกนคือเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีความเร็วและสามารถเล่นแบ็กได้ ก็มองว่าถามว่าคุ้มไหมมันยัง4นัดยังตอบไม่ได้ก็มีอดโกไปบ้างแล้ว
อืม
แล้วก็มีแต่ก็ไม่ได้ ที่ริ้วที่เหล่ก็ยืนตำแหน่งได้ดีแต่ก็ต้องให้เวลาในการปรับตัวมันก็ไม่เหมือนไม่ได้สั่งที่คุ้นเคยกับลีกนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ให้เวลาปรับตัวหน่อยแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอนาคตที่ดีของกองหลังสเปอร์ที่ยืนคู่กับโรเมโรเพราะตอนแรกโอบหวั่นมากนะเพราะแผนอังเก้จะยืนเซนเตอร์2ตัวที่ทั้งมูรินโญ่ทั้งคอนเต้ยืนเซนเตอร์3มาทั้งคู่
อืม
แล้วไม่อยู่ดีมาปรับยืนเซนเตอร์2สเปอร์จะเล่นได้ไหมและยิ่งเซนเตอร์คู่ใหม่ด้วย
อืม
ฟานเดอเฟนกับ โรเมโรเนี่ยแล้วตอนแรกก็ห่วงเพราะว่าแมตช์แรกอ่ะจะไม่ได้ลงเพราะว่าเพิ่งซื้อมาตอนแรกที่ไม่ได้ลง คิดว่าโรเมโรจะยืนคู่กับไดเอ๋อ
อืม
หรือกับซันเฉอเหรอ
อืม
คือมึงเอ๋อทั้งคู่อ่ะตัวนึงก็บอกซาอุตัวนึงก็ยืนชี้อ่ะแล้วก็โรเมโรก็ตัวลุยอยู่แล้วแล้วคอยแต่ไอตัวนั้นก็คอยชี้เพื่อนไอตัวนี้ก็กูต้องทำอะไรอีกตัวนึงก็คอยทำอะไรวะแต่สุดท้าย อังเก้บอกว่าลงเลยเอาฟานเดอเฟนลงเลยแมตช์เจอเบรนท์ฟอร์ดก็เห็นแล้วว่าฟานเดอเฟนพอเล่นได้ใน 3-4 เกมที่ผ่านมาและอังเก้จับลงตลอดและไม่เคยโดนเปลี่ยนตัวออกเลย
อืม
นี่คือฟานเดอเฟนที่คิดว่าน่าจะ โอเคนะ
อืม
ในความรู้สึกโอ
คนต่อไปนะครับเป็น
เปโดปอโร
เปาโรนี่มานานแล้วนี่
ปีมาเมื่อ ตลาดหน้าหนาว
เฮ้ย
ตอนมกราปีนี้
มาจาก
มาจากสปอร์ติ้งเป็นแบ็คขวาชาติสเปน ทีมชาติสเปนชุด U20 U21 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าคอนเต้อยากได้มาก
อืม
คอนเต้อยากได้แบ็คขวาที่เล่นเกมรุกได้
อืม
ซึ่งเป็นวิงแบ็คอะคอนเต้แต่พอมายุคอังเก้เล่น invert full back นั่น โอ้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นได้ดีไหมแล้วก็ตัวเนี้ยสปอร์ติ้งอ่ะเหมือนให้ยืมและบังคับซื้อขาดที่40
อืม
ล้านยูโรเหมือนกัน คือบังคับซื้อขาดแล้วเบรกโค้ชแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าโค้ชอยากได้หรือเปล่าแต่ปอโรก็ทำให้เห็นแล้วว่า กูเล่นได้ back four ก็เล่นได้ invert ก็เล่นได้แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องของเกมรับ ซึ่งโอมองว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับสเปอร์
อืม
เท่าไหร่นะเพราะว่าแม็กสเปอร์ก็อย่างนี้แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วอ่ะ
เกมท้ายก็จะดุดันเกมรับก็
ใช่ ก็ตามนะ ทั้งวอลเกอร์เอ่ยตั้งแต่วอลเกอร์แล้ววอลเกอร์ตอนอยู่สเปอร์เกมรับไม่ได้แน่นเหมือนตอนอยู่แมนซิตี้นะ
เออ เกมรับไม่เอาอะไรเลย
เกมรุกนี่มันมาก
อืม
แล้วก็ หมดจากยุควอลเกอร์ก็มาเป็นคีรันทิปเปีย
อืม
ก็บุกมันมาก
เออเออ
นั่นคือสไตล์ที่โอ๊คชอบแบ็คสเปอร์ไม่รวมมาในยุคหลังๆที่เป็นโดเกอร์ตี้เป็นอะไรเงี้ย
เออ
ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือแบ็คที่ เป็น DNA ของสเปอร์คนหนึ่ง
ต่อมาคนนี้ก็ย้ายมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วใช่ไหม
ย้ายมาตั้งแต่
ตัว
ใช่ย้ายมาตั้งแต่ตอนช่วงคอนเต้ตอน หน้าหนาว
ใช่
ที่เอามาพร้อมกับเบนตันคู
ใช่ยืมมาจากยูเว่
มาจากยูเว่อันนี้ก็เป็นการใช้เงินอนาคต
ใช่เจยานคูลูสเทฟกี้
คูลูเซฟสกี้เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่คุ้มมาก
ใช่
และไปคือตอนแรกดีลไว้ที่35ล้าน
อืม
คือมีสเปอร์มี option ยืม18เดือนหนูจำได้ มี option ซื้อขาดที่35ล้านหรือ40ล้านยูโรเนี่ย
อืม
สเปอร์ได้มาในราคา30ไปต่อเขาอีกพอรู้ว่ายูเว่กำลังมีปัญหาการเงิน
อืม
ฉะนั้นก็ไปหักคอยูเว่มาได้ที่30ล้านยูโรว่าเป็นตัวที่คุ้มมาก
อืม
แล้วก็เป็นปีกที่อายุน้อย
อ่า
แล้วก็เล่น เล่นได้หลากหลายตำแหน่งในเกมรุก
อืม
เล่นตรงกลางก็ได้ เล่นฝั่งขวาก็ได้ เล่นฝั่งซ้ายก็ได้ในเกมรุกเนี่ยคูรูเล่นได้หมด แต่ที่เขาถนัดที่สุดคือฝั่งขวา ตัวเนี้ยโอ๊คพูดตรงโอ๊คดูบอลอิตาลีโอ๊คเชียร์ยูเว่ด้วย แล้วก็ตัวเนี้ยตอนที่ยูเว่ซื้อมาตัวเนี้ยคือดาวรุ่งยอดเยี่ยมของลีกเลยนะตอนอยู่ปาม่าเล่นดีมาก ได้เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมของเซเรียอาเลย
อืม
แล้วก็คิดว่าจะเป็นตัวอนาคตแต่ว่าเหมือนแบกรับความกดดันในยูเว่ไม่ได้อะไรเงี้ยยูเว่ก็เลยปล่อยออกมา เพราะยูอเลกรี่มันผีเข้าผีออกอ่ะมันแผนมันไม่ตรงกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็คูลูก็กลับมาฉายแววได้อีกครั้งในยุคคอนเต้
อืม
นะครับ
มาถึงคนต่อไป
คนต่อไปเนี่ยบอกว่าต้องบอกว่าเป็นปัญหาของสเปอร์มาประมาณ 2-3 ฤดูแล้ว
อืม
ก็คือผู้รักษาประตูของคือไม่ได้บอกว่าโยริสไม่ดีนะโยริสเป็นโกถ้าโยริสเนี่ยโอ๊คบอกเลยว่าถ้าโอ๊คจัด best 11 ตลอดกาลของสเปอร์โยริสต้องยืน
อืม
โยริสเป็นโกที่เหนียวมาก แต่ด้วยอายุที่มันแก่ลงมากแล้วอ่ะมัน 36 37 แล้ว แล้วก็โอว่ายอริสเขาได้แชมป์โลกไปแล้ว เขาถึงจุด peak สุดในชีวิตเขาแล้วอ่ะมันไม่มีอะไร peak ไปกว่านี้ มันไม่มีอะไรที่ต้องท้าทายเขาแล้วเขาก็แบบเหมือนไม่มีอะไรชีวิตเขาต้อง challenge อะไรแล้วอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันก็เล่นแบบประคองตัวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนในตำแหน่งนี้ ก็เลยไปเซ็นวิคาริโอมาจากเอมโปลีด้วยค่าตัวประมาณ 20 ล้านยูโร ซึ่งดีเลย โอ้มองว่าดีเลยวิคาริโอเนี่ยติด top 3 ของโกยอดเยี่ยมเซเรียอาเลยนะ
เออ
แล้วเป็นผู้รักษาประตูที่ดีเลย อยู่เอมโปลีแล้วอยู่เอมโปลีอ่ะ
อืม
คือโดนกระจุยอ่ะแต่เขาก็เซฟกระจุยเหมือนกัน
อยู่
ฉะนั้นอันนี้ต้องชมแมวมองของสเปอร์ที่ได้มาได้สิทธิ์นี้มา
20 ล้านถือว่าถูกมากนะสำหรับโกในยุคนี้
ใช่ใช่
โอ้อย่างโอนาน่าได้เท่าไหร่เข้าไปแล้วอะ
ตอนนั้นน่ะรู้สึกจะ60
เออ
อาริซงเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เอเดอร์สันเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าโอเค แล้วก็อายุการใช้งานก็ยังมีอีกเยอะในตำแหน่งผู้รักษาประตูเพราะเพิ่งอายุ26เอง
คนต่อมา
คนต่อมาเนี่ย คนนี้โอ้บอกว่าต้องบอกว่ายังไม่เห็นฟอร์มอเลโฮอัมเบลิช
เวนิสมาจาก
มาจากโรซาริโอเดอะเซ็นทรัลในลีกอาร์เจนตินาตัวเนี้ยต้องบอกว่าไม่เคยเห็นฟอร์มเลย เป็นตัวที่อยากเห็นฟอร์มมากๆเคยเห็นแต่ไฮไลท์ใน YouTube เพราะตอนซื้อมาเขาเรียกว่าเออใครวะก็เลยไปหาข้อมูลดู เป็นกองหน้าสไตล์เบอร์9 ยืนตัวจบสกอร์เป็นตัวจบสกอร์ได้ดีแต่ในคลิปอ่ะมันก็ตัดแต่ช่วงดีๆมานั่นแหละก็เลยไม่รู้ว่าฟอร์มจริงๆแล้วเป็นยังไง เห็นในคอมเมนต์พี่ท่านหนึ่งที่คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วบอกว่าตัวนี้กำลังถูกส่งไปเรียนภาษาอยู่เลยยังไม่ได้เห็นฟอร์มเลยก็ต้องขอบคุณ พี่ที่คอมเมนต์มาด้วยนะครับขอโทษที่จำชื่อไม่ได้นะครับก็ขอบคุณพี่ด้วยที่ให้ข้อมูลนี้มาเขาบอกว่าเนี่ยน้องไปเรียนภาษาอังกฤษ
อยู่ไปเรียนภาษาอยู่
ได้เพิ่งอายุ 18-19 เองอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเนี้ย
ได้ราคาที่15 ล้านยูโร
15 ล้านยูโรซึ่งตัวเนี้ย ติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุด U19 นั่นแหละ U20 U19 U20 เนี่ยติดมาแล้วตอนนี้ก็ยังติดอยู่แล้วก็เขาบอกว่าเป็นกองหน้าสไตล์แบบที่โอบอกเป็นกองหน้าสไตล์เบอร์ 9ยิงดียิงคม ตัวใหญ่บังบอลได้ถ้าพูดตกสามดับโอนะโอคาดหวังตัวนี้มากกว่าจอห์นสัน
เออ
เพราะรู้สึกว่า ค่าตัวเนี้ยมันไม่กดดัน
เออ
มันเล่นได้15 ล้าน แต่จอห์นสันอะ55 ล้านมันแบกรับอะไรเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยด้วยอย่างที่บอกไปว่าราคาแบบเนี้ยสเปอร์ชอบ
อืม
เล่นซื้อมาแล้วชอบเล่นดีคือราคาประมาณเนี้ย
คนต่อไป
คนต่อไปแอชลีย์ฟิลิป
เขาเป็นใคร
นั่นน่ะสิ ตัวนี้เป็นเซนเตอร์แบ็ก
อืม
มาจากแบ็กเบิร์น
อืม
อายุยังน้อยอยู่18เหมือนกันตัวใหญ่เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวใหญ่6 ฟุต 6 ฟุต 4เลยมั้งตัวเนี้ย3 6 ฟุต 4เลยตัวใหญ่มากแล้วก็ไปนั่งดู stat ใน Transfermarkt ปีที่แล้วเล่นกับแบ็กเบิร์นเล่นในแชมเปี้ยนชิพลงไปทั้งหมดประมาณ8นัดเป็นตัวจริงประมาณ5นัดในนัดที่เป็นตัวจริงเนี่ยแบ็กเบิร์นแพ้ไป4โดน 3-0 โดน 4-0 อะไรเงี้ย
แล้วเขาไปเห็นอะไรดีจาก
ก็เลยไม่รู้ว่า
หรือว่ายังเด็ก
ไปวันไหนยังเด็กอยู่แต่ก็กลัวเหมือนจะเป็นโจโรดอนน่ะที่เคยซื้อเด็กๆนี้มาแล้วก็จะเป็นแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกตรงว่าไม่เคยฟอร์มโรดอนยังเคยเห็นลงบ้างแต่เนี้ยไม่เคยเห็นเลยก็คิดว่าเป็นตัวอนาคตอีกตัวหนึ่งของสเปอร์ที่ซื้อมา
อนาคตใหม่เลยละ
ใหม่จริงๆอ่ะต่อไปก็เป็นตัวนี้
เมเนอร์โซโลมอน
เนอร์โซโลมอนตัวนี้ได้มาฟรีจากชัคตาร์โดเนต
เตอร์โดนแน่
ไอเนี้ยสงสารชัคตาร์มากเลยอันนี้เพราะว่ามันเป็นกฎที่ยูฟ่าเขาบอกไว้ทำ commitment กับฟุตบอลยูเครนไว้ว่า
อืม
พอมีสงครามเรามีสงครามแล้วก็บอลเขาเตะไม่ได้อะไรเงี้ยเขาให้นักเตะสามารถยกเลิกสัญญาได้
อืม
ก็ ชัคตาร์ไม่ได้ค่าตัวจากโซโลมอนเลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบสงสารน่ะ
อืม
คือตัวดีขนาดนี้แล้ว ควรได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นตามนั้นนะครับก็สเปอร์ก็ใช้ช่องโหว่ตรงนั้นดึงตัวมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีในแมตช์แรกที่ลง
นี่เขาเป็นคนอะไรอิสราเอล
อิสราเอล
อืม
อันนี้ก็เป็นขาเข้าของสเปอร์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัว
9 ตัว48
248 ล้านเดี๋ยวนี้ก็เป็นราคามาตรฐานเนาะของพรีเมียร์ลีกประมาณนี้
ใครบอกซาอุซื้อเยอะไปดูพรีเมียร์ลีกแต่ละทีมนั่นก็ซื้อใช่ย่อยนะ
ใช่สเปอร์จากก็สเปอร์เป็นทีมที่ลงทุนสูงอันดับต้นๆของพรีเมียร์เหมือนกันในซีซั่นนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันมี2ตัวที่ใช้เงินใช้เงินตอนนี้ซื้อมาในอดีตแล้วก็คือทั้งคูลูแล้วก็เปโดปอโลสองตัวนี้ก็70 ล้านแล้วอ่ะ
ต่อมาพูดถึงขาออกดีกว่า
ขาออกมา
ไม่เรียนถ้าเรียนตามราคานี่ก็ ไม่ต้องพูดถึงครับ
ไม่ต้องพูดถึง
แฮร์รี่เคนของเรานี่
แฮร์รี่เคน
จากสเปอร์ไปบาเยิร์นนะรู้กันอยู่ในราคา100 ล้านยูโร
100 ล้านยูโรไปบาเยิร์น ก็เปรี้ยงเดี๋ยวสนั่นเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวที่2ก็อีกแฮร์รี่หนึ่ง
แฮร์รี่วิง
แฮร์รี่วิง
จากสเปอร์ไปเลสเตอร์ในราคา 11.6 ล้านยูโร
ก็ตัวนี้ก็โอเคโอ๊ครู้สึก happy ที่เขาไปนะเพราะเขาจะได้ลงบ้างและในลีกระดับนั้นน่ะ
ไปดีเถอะพ่อ
น่าจะเหมาะกับเขา
ใช่
ต่อไปจะเป็นตัวที่สเปอร์ไม่ต่อสัญญาส่วนใหญ่จะเป็นดาวรุ่ง
ใช่
ทั้งนั้นนะครับก็จะมีทอมด็อกแฮม โลชัวมาทูลิน มากัสมูเนียอันนี้ผมต้องขอดูโพยนิดนึงนะครับอันเนี้ย
มากัสมูเนียจากสเปอร์ไปเคนตักกี้ฟรีซะด้วย
ส่วนใหญ่สเปอร์ไหวฟรีแล้วก็มีลูคัสมูล่าที่หมดสัญญาแล้วก็
ลูคัสมูล่า
กลับไปซาเปาโล
กลับไปซาเปาโล
แล้วก็เอาง่ายๆหลักๆอ่ะมันก็จะมีแค่2คนนั่นแหละคือแฮร์รี่เคนกับแฮร์รี่วิงที่ปล่อยออกไปแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ขายได้สักที
ใช่ ใช่
ดาบิซอนเดอะซาอุ ซานเชส
ซันเชส
ขายไปที่ประมาณ 9.5 ล้านยูโรไปกาลันตาสลายที่ตุรกี
เรียกได้ว่าแฟนสเปอร์น้ำตาไหลเลย ตัวนี้ไป
เสียใจ
น่าจะดีใจจนน้ำตาไหล
ก็เป็นอันนี้โอ๊คพูดตรงว่าโอ๊คเอาใจก็เอาใจช่วยให้เขาได้ไปดีนะตัวนี้อวยพรให้ไปดีเพราะว่า ทุกครั้งที่เขาลงเล่นอ่ะเขาไม่ได้ลงเล่นด้วยความขี้เกียจ
เออ
เขายังลงเล่นด้วยความตั้งใจ
แต่ฟอร์มการเล่นไม่ได้ที่
แต่ก็ มันไม่อย่างนั้นน่ะ
หมด ใช่
มันไม่เหมือนอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งซึ่งก็
ที่อยากไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันไปทีมเดียวกันด้วย
ในทีมเดียวกันความเดียวกันด้วย
คนนั้นน่ะคือ
ตองเกไอเดอะขี้เกียจเอ็นดอมเบเล่
โอเค ก็แฟนสเปอร์ก็น้ำตาไหลพรากกันนี้
ใช่ซื้อผ่านเส้น62ขายได้จะถึง5 ล้านหรือเปล่าไม่รู้เลยเพราะนี่ก็ยืมตัวไปแล้ว
นี่ยืมไป
ยืมไปเพราะว่าการันตาสลายพูดตรงการันตาสลายก็ไม่กล้าซื้อ ว่ามันจะเล่นดีไหมมันจะขี้เกียจอีกไหมแอตติจูดมึงจะเป็นยังไง
ใช่ถ้าไปดูใน Twitter เนี่ยแฟนสเปอร์เขาก็โอ้โหนี่ไปเถอะไปเบียร์เถอะไปดีเถอะนะ อย่ากลับมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแฟนชาวต่างชาติดีกว่าเขาก็ เขาก็ยินดีด้วยที่ได้ไปทีอ่ะ สำหรับสองคนนี้นะเอ็นดัมเปเล่กับซานเชสเนี่ยได้ไปที ต่อมาก็จะเป็น
ต่อมาก็เป็นพวกปล่อยยืม เอาคนที่ มีชื่อหน่อยแล้วกันนะ
ใช่
อัลฟี่ดีวายตัวนี้มาไทยด้วยโอ้ได้ลายเซ็นด้วย นะครับแล้วก็จะมีทอยแพรอตทอย ต้องบอกอัลฟี่ดีวายเนี่ยไปพอร์ตเวล นะครับส่วนทอยแพรอตเนี่ยทอยแพรอตไปเอ็กโซเซียร์
อืม
นะครับในลีกล่าง
นี่
แล้วก็มีคนหนึ่งที่ ไป จะไปเรียกว่าไปได้ดีไหม
ไปได้ดีอ่ะไปได้
เลกิลอน
ในกิลอน
ไปแมนยู
ไม่ได้ดีหรอกเข้าไปทีมเล็ก แต่ไปได้ดีต้องไปทีมใหญ่แต่แมนยูทีมเล็ก
ก็หวังว่าจะเอาฟอร์มกลับมาได้นะเลกี้ก็เอาใจช่วยนะ แล้วก็มีโจโรดอน
จากโจโรดอน
ไปลีด
ไปลีด
เช่นเดียวกับเจสเปน
จะ
ไปลีดกัน
ไปลีดกัน
อันนี้เป็นการยืมตัวทั้งหมดนะครับแล้วก็ แดนสกาเลตก็ถูกยืมตัวไปอิปสวิชทาวน์แล้วก็อีกคนหนึ่งคือจาเฟตฮังกันก้า ยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดไป
เอาสู่
ออปชั่นซื้อขาดตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะอยู่ที่6หรือ7ล้านยูโรประมาณนี้นะครับไปเสร็จแล้วสเปอร์ขายไปได้ประมาณสัก120ล้านยูโร
ประมาณ
ประมาณนั้น
นั้น
ก็
หักลบกันด้วยส่วนต่างก็ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าก็ถือว่า not bad
นะแบดก็เอาถ้าพูดตรงๆก็ลบออกไป70อ่ะเพราะว่าเป็นปอโรกับคูรูเขาได้มาเมื่อซีซั่นที่แล้วละอะไรอย่างเงี้ยก็หักลบไปก็โอ้ว่าก็โอเค
ใช่
ก็ถือว่าตัวที่ซื้อมาไม่รวมกับดาวรุ่ง2คนนะโอ้เรียกว่าซื้อมาก็ยกระดับทีมขึ้นได้
ใช่
นี่คือตลาดซื้อขายนักเตะของสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์แล้วก็หวังว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวน่าจะมีตัวสักตัวหนึ่งมาให้เซอร์ไพรส์ซะหน่อยนะเลวี่นะจัดให้หน่อยฝากจัดให้หน่อยจำๆสักตัวหนึ่งเอาที่รู้สึกว่าคุ้มค่ากับที่เราได้เสียเคนไปอ่ะ ขอสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ เลวี่นะเม่ง ฟังหน่อยแชร์คลิปให้ถึงเม่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าชอบกดแชร์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรแล้วก็มีพี่คนหนึ่งคอมเมนต์มาแล้วแล้วเป็นคอมเมนต์ที่เราสนใจเดี๋ยวเราจะนำตอบก็คือพอแก๊ส
พอไอซ์คอยเดี๋ยวเราทำแน่ครับ
อดใจรออีกนิดนึงครับคนนี้ก็เป็นคนที่มีประวัติน่าสนใจ
ใช่
นะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้าจะเป็นอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้อยากให้เราพูดเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ